เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้นะครับผมเรามากิจกรรมกันนิดนึงนะครับผมใน Warner Music Giveaway นะครับผม ซึ่งมันเป็นไลฟ์ดีกว่า เอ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  เอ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  อ๋อมาแล้วนี่ไง text take screen นะครับ Enter Warner Music Giveaway Change with Alpha Pass Join Discord นะครับผม ทำตามขั้นตอนทั้งหมดของเขานะครับให้เรียบร้อย เย้เข้าไปเลยเข้าไปเลย ง่วงนอนจังเลย ไหนฟ้า Warner Music ของตู Warner Music วักมี่ Gaming วักมี่แลนด์ Yahoo Verify เรียบร้อยนะครับผม Right click server icon โจอ้ออย่าลืม แวนใช่ไหม <laughs> โอเค ได้ละ ก็เป็นเกมนะครับผมที่อยู่ใน Sandbox Sandbox Username Sandbox Username ผมคืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยว Sandbox Username คืออะไรวะ เข้าไปดูโปรไฟล์แป๊บนึงนะจำไม่ได้จริงอ๋อนี่ไง กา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  แล้วก็กลับมาที่เดิม ไม่ใช่เส แล้วก็ใส่ชื่อไปเรียบร้อยฮะแล้วก็มา verify ต่อ อันนี้เป็น Diary Challenge นะครับผมที่มันมีระยะเวลาจะไม่ใช่ดีกว่าเล่น Challenge อยู่นี่ดีกว่า อันนี้ complete อะไรไปเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับได้ ticket มาเพิ่ม ปึ๊บแป๊บปึ๊บแป๊บ Join Discord หรือ Verify แล้วโอเค complete แล้ว Add message Discord Welcome to Sandbox about Sandbox Channel Emoji Welcome to Sandbox Post เดี๋ยวนะ เราอยู่ตรงไหนวะประเด็นคืออยู่ตรงไหน วักมีพาร์ทไม่ใช่ ไหนวะ Welcome Sandbox อยู่ตรงไหนฟะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมหาไม่เจออะจริง Where use name ไม่ใช่ ไม่ใช่ About Sandbox Channel นี่เหรอ ไม่น่าใช่ว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องพลาดสักอย่าง เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะ About Sandbox ไม่ใช่ Walk Me Pass ไม่ใช่ มีมี่ Validate อยู่ตรงไหนฟะเนี่ย ประเด็นคือหา Validate ไม่เจอเดี๋ยวนะ แต่คนเล่นก็ดูเยอะอยู่นะครับ32 คน <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ member มี 7,000 กว่า ไม่ใช่ 32 Emoji to the reaction emoji entry about sandbox channel อ๋อ ไหนว่า about sandbox channel ก็คืออันนี้แหละ น่าจะใช่แล้วนะครับผมว่า หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวลองดูอีกที ไม่แน่ใจจริงๆเลยนะฮะ อ๋อ นี่เหรอ ก็ถูกอะนะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะ ผมว่า แต่ validate ไม่ขึ้นว่ะ validate ไม่ขึ้นว่ะ อันนี้verify นะครับผมรอ 48 ชั่วโมงเลยverify เรียบร้อยแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมมาคีไฟเช็คแล้วเยี่ยมไปเลย เรียบร้อย แล้วก็รอ reward นะครับผมเช็ค wallet you want นะครับผมถ้าเราได้นะ โอเค อันนี้คืออันแรกนะครับผม เฮ้ยผ่านไปแล้วเว้ย โอเคครับ อันนี้เรามา stream อาโอกิกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว เปิดซ้อนกันอีกแล้วไม่เป็นไร เปิดได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นโอกาสได้ Alpha Pass นะฮะเขา เรื่อง Alpha Pass ก็เอาไป ขายได้หลายตังค์อยู่นะฮะจริงก็ขายได้เป็นจะบอกขายได้เป็นแสนก็อาจจะไม่ถึงเท่าไหร่ผมมองว่าน่าจะขายได้ประมาณ 6-7 หมื่นอยู่นะ โอ้ย มาเลยลุยลุยลุย ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับผมจบแล้วเร็วมาก จะเร็วไปไหน เรียบร้อยดีนะครับฟาร์มเหรียญเรียบร้อยแล้ว นะฮะ นี่ก็ส่งไปที่เรียบร้อยนะครับผม Stop มาให้เรียบร้อย เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับผมก่อนที่จะไอ้นี่ส่งไปอีกครั้งนะครับผมประมาณ1 นาทีนะครับผม ก็น่าเสร็จแล้วนะครับผมรูปแบบทั้งหมดนะครับผมนะเวลานี้นะฮะในส่วนของอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเปิด pause ไว้ก่อน ก็ challenge สุดท้ายนะครับผมที่เป็น challenge The Daily Challenge ก็จะมีนะครับผมในส่วนของ All Face นะที่เกิดขึ้นนะครับผมใน All Face XYZ นะครับผม ก็มี Extra นะครับผมแล้วก็โทเค็นนะครับที่เราได้มานะครับผมแล้วก็น่าจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็น่าจะเป็น offer ให้เราได้นะครับผม กิจกรรมของตัว เจออกินะครับผมจะอยู่ประมาณ ถึงวันที่31 สิงหาคมนะครับผมเหมือนกันกับ Wonder P10 นะครับผม สำหรับใครที่ไปทำก็รีบไปทำให้เรียบร้อยนะครับผมก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ